พูดไปแล้วก็เหมือนพรหมลิขิตจริงๆค่ะ ในความบังเอิญที่ทำให้เราได้พบกับจุดหมายในการเดินทางในครั้งนี้ จากการที่เจนนี่ได้ลองค้นหาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ต ถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เราก็ได้พบกับชื่อชื่อหนึ่งที่จุดความสนใจให้กับพวกเราค่ะ ด้วยเรื่องเป็นแหล่งเพาะพันธุ์หอยแครงอันดับต้นๆของประเทศ การเป็นแหล่งกำเนิดของขนมไทยชื่อดัง ทั้งหมดนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เราตัดสินใจเดินทางมายังที่จังหวัดเพชรบุรีมายังบ้านบางตะบูน
ตอนนี้ออกมาแล้ว
น้องหญิงจะพาเราสองคนไปไหนคะเนี่ย
ก็เดี๋ยวเราจะไปที่กระเตงเฝ้าหอยที่อยู่กลางทะเลนะคะ
กระเต
กลางทะเล
ง
ใช่
มี
กระเตงพูดถึงกระเตง What is it คืออะไรคะกระเตง
เตง มันคืออะไรอะคะ
ก็คือเหมือนกับเป็นบ้านที่ว่าไว้อยู่กลางทะเลไว้นอนเฝ้าหอยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเวลานอนเฝ้าหอย
ฮะ
ใช่ค่ะ
เราก็ทำไมต้องไปเฝ้าหอยด้วยอะ
เออ
ก็เหมือนกับว่าหอยแครงเนี่ยเราเลี้ยงในทะเลใช่ไหมคะเราก็กั้นเป็นคอกไว้เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเราก็มันอยู่กลางทะเลถูกไหมคะมันก็ไม่รู้ว่าจะมีใครเนี่ยมาขโมยหอยเราหรือเปล่า
เราก็พูดง่ายๆว่ามาช่วยกันต่างคนต่างดูแล
ใช่ค่ะ
หอยแครงของใครของมันว่าเออแต่ละข้อของตัวเองอยู่ตรงไหนบ้างบริเวณไหนบ้างก็เลยสร้างกระเตงขึ้นมา
ใช่ ใช่ ใช่อาชีพส่วนใหญ่ที่นี่ก็คือจะเป็นอาชีพที่ว่าพื้นบ้านที่ว่าทำมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะทำต่อกันมาเรื่อย
อืม อ๋อก็พูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าวิถีชีวิตที่เนี่ยเพิ่งเริ่มหรือเปล่าเพิ่งก่อเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันคือวิถีชีวิตที่ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นจนมาถึงทุกวันนี้แล้วก็ยังมีการรักษาไว้ก็คือสืบต่อชั่วลูกชั่วหลานนั่นเองทำให้เกิดเศรษฐกิจดีๆแบบนี้ในบ้านเพราะ
ๆไม่ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ฉะนั้นถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ดีของชุมชนนะเพราะมันจะทำให้คนในชุมชนเนี่ยไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกไม่ต้องออกไปหาเลี้ยงข้างนอกทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในชุมชน
ใช่ ถูกต้อง จริง
ค่ะอันนี้นะคะก็เราก็จะถึงสะพานข้ามแม่น้ำบางตะบูนนะคะอันนี้ก็คือจะข้ามลงไปเลยก็คือถัดออกไปก็เราจะเห็นเป็นบ้านหลังๆเยอะอันนี้คือกระเตงเฝ้าหอยแครง
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห ไอ้ที่เราเห็นตรงนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นู่นเลยนะ
เจนนี่นึกว่า homestay ลอยน้ำ
โอ้เหมือนกันคิดว่าแบบเฮ้ยนี่คือ Maldives Import in เมืองไทย no ไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
นู่นคือกระเตงที่เราพูดถึง
ใช่ค่ะ
อ๋อกระเตงมันก็คือทำขึ้นมาเป็นแบบบ้านเลยนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
อ๋อภาพวาดครั้งแรกนี่คิดว่าจะเป็นแค่ไม้กั้นๆไว้เหมือนกับอยู่พักไว้เฝ้าหอยเฉยๆแต่จริงๆก็คือทำมาเป็นหลังเลยแต่ว่า
อืม เป็น
ใช่ค่ะก็ทำเป็นหลังเลยค่ะ
อาจจะแบบ ให้แข็งแรงกันลมกัน
ใช่ค่ะกันลม
อ่า
ฝนได้
ได้กันคลื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อกันขึ้นได้ด้วยอุ้ยแสดงว่าต้องแข็งแรงเหมือนกันใช่ไหมคะ
แปลว่าเวลาโทรศัพท์จะไม่มีคลื่นเพราะเขากันคลื่น
คุณว่า ได้ยังไงกัน
ได้ได้ได้อันนี้ซื้ออันนี้ซื้อ
จากที่น้องหญิงได้พาเราล่องเรือ รวมทั้งบอกเล่าเรื่องราวของกระเตงให้ฟังกันไปคร่าวๆ ทั้งยังได้เห็นกระเตงที่ว่าในระหว่างทางที่เรือได้ผ่านไป แต่ของอย่างนี้เห็นแบบผ่านๆมันไม่ถึงใจหรอกค่ะ ว่าแล้วน้องหญิงก็เลยพาพวกเราขึ้นไปเยี่ยมเยียนคนรู้จักกันถึงบนเรือนกระเตงกันแบบจังๆไปเลย
เขาบอกว่ามาถึงกันแล้วกระเตงเจนนี่เห็นครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
อืม เหมือนบ้านเลยอ่ะมันไม่มันคือทำไมมันเป็นกระเตงเหรอจี้ก็งงมันคือ
เออทำไมถึงชื่อกระเตง
ก็แบบ
บ้าน
แบบ หลังมันไม่ใหญ่ไงมันก็ย่อย่อมาจากบ้านครับ
เออ นี่ยังไม่ใหญ่เหรอคะคุณเตียขาเจนนี่ว่ามันใหญ่แล้วนะเนาะหนึ่งเนาะ
อืม ก็ย่อมาจากบ้านไงมามามาสร้างทะเลมาเก็บไว้เฝ้าหอยแครงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย
อ๋อ อ๋อ
มานอนเฝ้า
ทำไมถึงชื่อกระเตงอะคะ
ก็มันลมมันโยกพัดมันเลยโยกไปโยกมามันไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะ
อ๋อ คือมันต่างจากบ้านตรงที่บ้านเนี่ยแข็งแรงมั่นคงแต่ไอ้กระเตงเนี่ยก็คือลมพัดกระเตงไปกระเตงมาโยกไปโยกมา
ครับ ครับใช่ใช่ แล้วโยกไปโยกเออเขาเออเขาเรียกกระเตง
ก็เลยมาเป็นกระเตง
เออเรียกตรงเตงตรงเตงเงี้ยแฝงไปแฝงมา
เออตรงเตงตรงอ๋อมันมาจากว่าตรงเตงตรงเต
เออแฝงไปแฝงมา
งอืม
เออ
ใช่ใช่
แหมอิน
ที่สายไปสาย
ใช่ถูก
มากอิน
เออ
มา
มากเออเขาบอกว่าไอ้กระเตงเนี่ยเราทำมาเพื่อจะเฝ้าหอย
ใช่ใช่มา ใช่ใช่เฝ้าหอยแครงโดยตรงเลย
เฝ้าหอยแครง
อืม
ครับครับใช่
โดยตรง คืออ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดไม่มีหอยเฝ้าปลาได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องเฝ้าหอยได้อย่างเดียว
<laughs> ปลาปลาว่ายไปว่ายมา หอยแครงมันไม่หนีไปไหนอยู่กับพื้นที่
อ๋อ
แต่อย่างที่ทราบกันดีว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นที่เลี้ยงหอยแครง อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ
อ
ใช่
หลายๆคนอาจจะไม่รู้
ืม
เพราะฉะนั้นกระเตงก็จะเยอะมาก
อ่า หนึ่งกระเตงก็หนึ่งคอก
อืม
หนึ่งกระเตงก็หนึ่งคอก
หนึ่งคอกหนึ่งคอกก็มีหนึ่งกระเตง
นี่แหละที่เราจะมารู้กันไอ้หนึ่งคอกเนี่ยค่ะเตี่ยจ๋ามันคือยังไงอะคะแบ่งทรัพย์สินกันยังไงทะเลมันกว้างใหญ่ไพศาล
เออ ห้องเนี่ยมันนับยังไงอะคะ
เพราะแบบ
แต่กระเตงเรียงเรียงกันมาเลย
แบบนี้ก็แบบ สมัยก่อนก็ต่างคนต่างจับจองทีนะ
อืม
แบบใครมาก่อนก็อยู่ข้างหน้าใครมาที่หลังก็ไล่หลังเรื่อยมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยเต็มพื้นที่หมด
อ๋อ
แล้วแล้วตัวความกว้างของพื้นที่เราอะค่ะก็คือแล้วแต่ว่าเราจะจับจองยังไง
ใช่ใช่ก็ส่วนมากก็ประมาณสามสิบไร่ต่อหนึ่งข้อ
โอ้
สามสิบ
แล้วอีเตี่ยมาเฝ้าหอยประมาณเวลาไหนบ้างอะคะ
ก็หัวค่ำอ่ะสักหกโมงเย็นอะไรเงี้ยก็
จนถึงเช้าของอีกวันหนึ่ง
ถึงเช้าอีกวันแล้วก็กลับบ้าน
อืม อย่างนี้เคยมีคนมาขโมยหอยบ้างไหมคะ
มีก็ไม่ค่อยเห็นกลางคืนมืดมืดมองไม่เห็น
ไม่หรอกหรือไม่ก็เตี่ยหลับแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> บางทีอาจจะหลับไปแล้วเงี้ยแต่ก็
สรุปหอยเฝ้าเตี่ยนะ
เออถูกต้องไม่ใช่
ไม่ใช่เตี่ยเฝ้าหอย
<laughs> นี่
เตี่ยเฝ้าหอยนะเตี่ยคะแล้วถามนิดนึงว่าที่นี่อะค่ะที่อำเภอบางตะบูนใช่ไหมคะเป็น
ก็แบบ อำเภออำเภอบ้านแหลม
เป็นตำบล
เป็นตำบลบางตะบูนเนี่ยเป็นที่ที่ใหญ่ที่สุดในการเลี้ยงหอยเลี้ยงหอยแครงของเราเนี่ย
ตำบลตำบลครับ อ๋อใช่ใช่
เรามีการส่งออกไหมคะ
ส่งมีมีส่งออกเมืองจีนเวียดนามอะไร
โอ
นี
เงี้ยส่งส่งประเทศ
้ไฮ
่
นอก
โซนะจ๊ะเรียกว่า import แบบไอ
ครับ ใช่
อืม
เนี้ย export ออกเมืองจีนแล้วอะไรอีกนะคะอินโด
export เลยนะก็คือส่งออก
อินโดอะไรเนี่ยแล้วก็เวียดนาม
โอ้โห
น้องหญิงอันนี้เขาทำอะไรอยู่อะคะ
อันนี้ก็คือทำประมงแบบพื้นบ้านเลยค่ะก็คือปล่อยอวน ลากปลาขึ้นมาก็คือรอให้ปลามาติดอวนเนี่ยค่ะแล้วก็เก็บขึ้นมาจะเห็นได้ว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปลาติดขึ้นมาสวัสดีค่
อ๋อ อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ได้ปลาไปกี่ตัวแล้วคะ
ทำอะไรกันอยู่คะเขาเรียกว่าอะไรอ๋ออูอ๋ออะไรนะ
ตีปลา ตีปลาก็คือปล่อยอวนแล้วก็ตีให้ปลามาติด
ตีปลา ตีปลา
ก็คือเหมือนกับว่าเขาทิ้งลงไปแล้วก็เอาพายตีน้ำอะค่ะ
แค่นั้นเองคือแป๊บเดียวก็ติดแล้ว
ตีคือตีไล่ปลาตีไล่ปลาให้เข้ามาติด
ให้เข้ามาใน
เห
อวน
อวน
รอ
ก็คือเขาเลยเรียกว่าตีปลา
อ๋อ
อ๋อคือจริงๆการทิ้งอวนก็เหมือนทั่วไปแหละแต่ที่เรียกว่าตีปลาเพราะว่าเขาจะตีไล่ปลาเอาไม้เนี่ยตีไล่ปลาจากด้านนอกก่อนเพื่อให้ปลาเนี่ยเข้าไปติดอวนอู้
อ๋อ
เฮ้ย
สามสี่ตัวเนี่ย
โอ้
โอ้
สี่ตัวเลยค่ะ
สุดยอดมาก
สี่ตัว นี่มันครอบครัวปลานี่นะร่วม
ถูกต้อง
ร่วมไว้อะไรให้กับปลาสี่ตัวค่ะ
ไม่ใช่มันเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านของเขา
ใช่ใช่เออ พี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่เมื่อสักครู่เราแอบเห็นไกลๆเราบอกว่าเป็นกองปูนหรือเปล่าพอมาใกล้ๆแล้วไม่ใช่นะคะเป็นฝาหอยแครง
ทั้งหมดเลย
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นของดีของเด่นที่นี่แต่ว่าวันนี้พี่ขาหอยแครงทำไมไม่มีหอยอยู่ข้างในเลยอะคะ ฮะ หอยมันตายหมดแล้วเหรอคะ
ตายหมดเลยเหรอคะ ทำไมอ่ะ
อ้าว คือเรามาในช่วงที่เมื่อสักครู่เราคุยกับน้องหญิงไปแล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงน้ำเสีย
ใช่
เพราะฉะนั้นหอยแครงที่อยู่ด้านในก็คือตายหมดแล้วหอยข้างในนี่คือหลุดไปหมดแล้วเหรอคะ อ๋อถ้าหอยตายนี่คือเขาจะหลุดออกไปหมดเลย โอ้ แล้วอย่างนี้ทำยังไงอะพี่ที่เราทำในตอนแรกไปไม่มีหอยเลยก็เสียเปล่า โห นี่นี่คือส่วนหนึ่งจริงๆที่บอกว่าถ้าเกิดเราอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดีๆเนี่ยวิถีชีวิตเขาก็ยังจะยังคงอยู่แต่ตอนนี้ด้วยการที่คนเราเนี่ยไม่ดูแลสิ่งแวดล้อม
ใช
ไม่ช่วยการอนุรักษ์ไม่ต้องรอชาติหน้าไม่ต้องรอในอนาคตวันนี้เราเห็นแล้วนะคะหอยแครงที่เรากินกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี่แหละ
่ ค่ะ
ดูสภาพตอนนี้
โทษนะคะแล้วเวลาเพาะเพาะหอยอย่างนี้เนี่ยใช้เวลานานป่ะคะ
เนี่ย
ปีหนึ่งแล้วตายหมดเลย
สาเหตุหลักๆค่ะพี่น้ำเสีย
จากอะไรอะคะ
คือจากอะไรอะคะพี่
โรงงานเหรอคะ
เนี่ยแหละ
อุ้ย
คือจากเมื่อก่อนเนี่ย โรงงานอาจจะเขาเรียกว่าโอ้โหไม่อยากจะบอกเลยว่าเสียไม่เสียดูลงไปตอนนี้ดิ
น้ำมันเยอะมาก
นี่คือน้ำมันน่ะคุณผู้ชมน้ำมันจริงๆนะคะ
และภาพที่เราเห็นก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่ชัดเจนค่ะ ถึงความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ที่เอาแต่ทำลายธรรมชาติอย่างไม่มีวันหยุด ซึ่งจากตรงนี้เจนนี่บอกได้เลยว่าแม้วันนี้คนที่เดือดร้อนจะเป็นแค่พี่ๆน้องๆชาวบางตะบูน แต่ถ้าเรายังไม่ฉุกคิดหันมาช่วยกันรักษาทรัพยากรของเราแล้วแล้วก็ในอนาคตผลกระทบที่เกิดขึ้นจากตรงนี้จะย้อนกลับไปหาพวกเราอย่างแน่นอนค่ะ
I gotta find my way back, back to summer paradise.
เฮ้ยหนิงหนิงเจอของดีเจอของดี
อะไรอ่ะ
นี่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 เขาตัดเรือริมไอ้ตัดผมริมน้ำตัดผมริมน้ำ
ตัดเรือ อะไร ไหน
นี่ไง
เฮ้ยใช่เหรอใช่เหรอน้องหญิง
เป็นร้านตัดผมโบราณค่ะ ก็คือทำ
เฮ้ยจริงดิ
มาตั้งแต่โบราณเลยก็คือเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหธรรมดาซะที่ไหนนะคะเดี๋ยวเราไปแวะทักทายเขาหน่อยสิ
เออมีลูกค้าอยู่ด้วยนะเนี่ย
นี่จะบอกว่าแค่สีบ้านเขาก็เด่นแล้วนะจ๊ะ
ถูก ต้อง
I don't know, no, no, what I'm gonna do.
สวัสดีค่ะนี่เราก็ขึ้นมาบุกเขาถึงร้านเลยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห นายแบบของเรากำลังนั่งตัดผมเลยเรามาคุยกันนิดนึงค่ะเมื่อสักครู่หนูขับผ่านไปแล้วชิวแล้วหนูก็กลับมา
ขี่ขี่ผ่านเอาขับผ่าน
อย่าอย่าอย่าเปลี่ยนศัพท์เนี่ยเนี่ยงงกันตรงนี้แหละขับผ่านไปแล้วแล้วหนูก็โอ้เห็นเอกลักษณ์ของร้านก็เลยขอแวบเข้ามานิดนึงนี่เปิดนานหรือยังคะร้านนี้
ขับมา ค่ะ
เปิดตรงนี้ประมาณสามสิบกว่าปีครับ
สามสิบกว่าปีอันนี้คือเป็นมรดกตกทอดจาก
สามสิบกว่าปี
ใช่
บรรพบุรุษด้วยป่ะคะ
ใช่ใช่ครับ
อืมทำไมเราถึง
อืมแล้ว
อนุรักษ์ไว้อยู่อะคะเพราะหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะในเมื่อเรามีอาชีพการตัดผมเราไปเปิดร้านแบบไฮเทคขึ้นมาหน่อยมีเทคโนโลยีที่เยอะขึ้น
ในเมืองก็ได้
มันเป็นการรับช่วงกิจการครับจากพ่อครับเราทำต่อไปเรื่อย
อืมเพราะ เรารู้สึกว่าเรารักที่นี่เรารู้สึกเราเราเรารักกับสิ่งแวดล้อมแบบนี้เลยเราอยากอนุรักษ์ไว้เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะคะ
รุ่นคุณปู่อุ้ยเดี๋ยวก่อนนี่คืออะไรคะที่เปิดกระป๋องที่เปิดฝากระป๋องหรือเปล่าคะ
เป็นที่ตัดผมค่ะ คล้าย
ฮะ
อันนี้คือที่ตัดผมเหรอคะ
ที่ตัดผมอะคะ
ๆโบราณเลยค่ะ
ตอนแรกหนู
ขอดูมั่งสิ
เอ้ยตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นที่แบบ
หนิงมา
ที่แบบไม่อย่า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 เดี๋ยวหู
ลองหน่อยสิ
ฟึบฟึบฟึบแบบนี้
แต่ว่ามันคงใช้งานจริงไม่ได้แล้ว
อ๋อเพราะว่ามันมันนานมาแล้ว
อ๋อ อันนี้อายุประมาณกี่ปีแล้วอะคะ
มัน อันนี้ น่าจะห้าสิบปีขึ้นนะ
ห้าสิบปี
สวัสดีค่ะคุณยาย
Pain in my brain. Cause I remember every sunset. I remember every word you said, and we were never gonna say goodbye.
หนิงวันนี้เจนนี่มีแอปดีๆมาฝากหนิงแล้วแหละ
นี่เพราะฉะนั้นเจ้าแม่ไอทีนะต้องอัปเดตตลอดเวลาแอปพลิเคชันอะไรคะคุณเพื่อน
ถูกต้องเรานี่คือไปหามาเพื่อนหนิงเลยนะเพราะหนิงเป็นผู้หญิงบ้าหลายแอคมาก
สุดยอด ไลน์แอคสุดๆ
อันนี้จะสำหรับแอปพลิเคชัน Multi Lens สามารถถ่ายได้หลายช็อตมากหนิง
อ่า
ซึ่งอย่างแรกนะเราก็เริ่มจากเลือกเฟรมเลย เลือกเฟรมว่าเนี่ยสมมติหนิงวันนี้อยากถ่ายแค่สอง
อ๋อ
act เห็นปะมันก็จะมีให้เราเลือกเลยว่าสอง act จะตะแคงซ้ายตะแคงขวา
อ๋อ
แต่ว่าวันนี้หนิงมากับเราทั้งทีแล้วเนี่ยมาถึงที่บางตะบูน
เออ
เราขอสี่ act อะไรขำอะไร
โอเคโอเคเอาสี่แอคสี่แอคนะ
สี่ act นะ
จะอาบางตะบูยิ้มค่ะแชะ
อ่า อันนี้เราขอรูปเดี่ยวเราก่อนอ่าเราก็มีรูปเดี่ยวแล้วใช่ไหมอ่ะก็ดึง
โอเคโอเคอ่าอ่าโอเค ห้าสี่สามแชะ
อ่ารูปหนิงรูปหนิง
If you're coming around again, tell me how you feel, 'cause I need to know, no, no.
No, no, no.
นี่จะบอกว่าตอนนี้เมื่อสักครู่เราล่องเรือมาสักพักแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ธนาคารกุ้งก้ามกราม
อืม เฮ้ย
จริงเหรอ จริงนะคะ
คืออะไรเอ
เขาบอกว่าแหล่งรวมกุ้งเป็นธนาคารเพาะพันธุ์แล้วก็อนุบาลกุ้งด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการซื้อขายกุ้งที่นี่แล้วตอนนี้
อ อืม เออที่แบบท้องไงแล้วก็มาเพาะต่อ
อ่าแต่ว่าตอนนี้ด้านหลังค่ะเขาขายกันอยู่สดๆ เดี๋ยวเราต้องตามไปดู
ตามไปดูดีกว่าค่ะว่า
มา
เอ๊ะเขาซื้อกุ้งท้องอะไร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่จ๋าเอากุ้งมาขายเหรอจ๊ะคุณลุงจ๋า
กุ้งตัวใหญ่มาก
โอ้โห เราดูยังไงคะลุงยุทธวิธีการซื้อกุ้งว่าแบบนี้แหละที่เราจะเอามาเพาะพันธุ์ด้านในคะ
ว่า กุ้งท้อง
ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเป็นตัวผู้ ถ้าเป็นตัวเมียมันจะมีไข่ติดใต้ท้องมา
จ้ะ
เราจะเลือกเอาตัวที่มีไข่ติดใต้ท้อง
อ๋อ
เป็นไข่แก่สีดำ เราจะเอาไปอนุบาลฟักไว้ก่อน
อ๋อ ก็คือเลือกจากตัวเมียนั่นแหละ วันนี้ไหนๆก็อยู่กับลุงยุทธใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูจะให้ลุงยุทธช่วยอธิบายเรื่องไอ้ธนาคารกุ้งก้ามกรามหน่อยไหนๆเราบุกมาถึงถิ่นแล้ว
ธนาคารกุ้งก้ามกรามให้ฟังหน่อย
ได้
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ลุงยุทธซื้อขายกันก่อนเนาะ
โอเคได้ค่ะ
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
อ้าวหนิงหนิงบอกว่าจะช่วยลุงยุทธจับนี่
จับจับดูก็ตัว
หาจับไง
จับดูก็ดูตัว
อ่า
วายไม่เอามันจะหนีบหนูเปล่า
หนิงไหนบอกจะช่วยลุงยุทธจับอ๋อ
โอ้น่ากลัวดูดูเด้ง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 
อันนี้ตัวใหญ่นะจ๊ะ
ช่างเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องมาปล่อยใช่ไหมจ๊ะลุงยุทธจ๋า
ใช่ใช่เอามาปล่อยไว้ฮะ
อ๋ออันนี้คือ
ให้เขาได้หายใจหายคอก่อน
ครับครับถ้าไม่ค้างอย่างนี้แล้วตายหมด
ได้คุ้นกับบ่อก่อน
ว้าว
อ่าวาย
นี่ตัวใหญ่มาก
ทำไมเมื่อกี้หนูแอบเห็นมีปูปูอยู่กับกุ้งได้เหรอ
ปู ปู
ว้าย
คะ
นี่ได้ได้ฮะ ไม่ไม่ไรไม่ไม่คีบกัน
อ๋อเขาไม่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 กัด
ไม่คีบกัน
เขาไม่ทะเลาะกันใช่ไหมคะ
กันไม่ไม่คีบกันไม่อะไรใช่ไหมคะ
ครับครับเพราะว่าปล่อยลงไปก็จะเดินอย่างเงี้ยเอาไว้ขายนักท่องเที่ยว
อุ้ยชอบตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อ๋อแบบนี้ก็อยู่ได้มาไหนๆก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่
ค่ะ
ธนาคารกุ้งก้ามกรามมันคืออะไร
กุ้งกล้ามกราม
ครับครับก็บ่อฟักไข่กุ้ง
จ๊ะลุงยุทธจ๋า
บ่อฟักไข่
อ๋ออยู่อยู่
เพื่อจะ
กุ้ง
นี่เลย
อนุบาลกุ้งที่ว่ามันเป็นไข่แก่ติดท้อง เราจะอนุบาลปล่อยลงแม่น้ำฟัก แล้วก็ปล่อยลงแม่น้ำเพื่อ
อ๋
อ๋อ
กลับคืนสู่ธรรมชาติให้ไปเจริญเติบโต
อ อืมอ๋อ
เราจะได้กุ้งไม่หมด
อืมสรุปก็คือธนาคารไอ้คำว่ากุ้งก้ามกรามของเราเนี่ยก็คือนำไข่มา
สุดยอดมากอุ๊ยอุ๊ย
ครับ
มาฟักมาดูแลเขาให้เขาเติบโตแล้วก็กลับสู่ท้องทะเลไปใหม่แต่ว่า
ครับ ครับครับขอฟักปล่อยเป็นตัวแล้วก็เราก็ปล่อยลงน้ำ
โอ้
บ่อนี้เป็นบ่อฟักไข่กุ้ง
บ่อนี้อะคะ
อ๋อ
ตอนนี้ว่าเพิ่งจะฟักแล้วช่วงนี้
ไหนอะคะไข่
ช่วงนี้มันจะเป็นไหล
อ๋อเนี่ยเหรอคะ
มันจะเป็นลูกไหลลูกไหลหน้าหน้าน้ำเนี่ย
ไหนอะคะ
มันจะเพิ่งจะมันเพิ่งจะออกแต่ว่าที่จมนี่มันจะเสียนี่ไหลยิบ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 เนี่ยประมาณเจ็ดแปดวันนี่ถ้ามันดิ้นยิบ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 เราก็เปิดท่อระบายลงแม่น้ำเลย
อืมและเหตุผลที่คุณลุงเนี่ยเปิดเป็นธนาคารกุ้งก้ามกรามอะคะเพราะอะไร
เพราะว่าเราซื้อกุ้งปีหนึ่งประมาณห้าตัน
อืม
ประมาณห้าตันกุ้งในแม่น้ำธรรมชาติถ้าเราจับทุกปีมันก็คงหมด
ใช
อ๋อเรา
่
คงหมดจากแม่น้ำสูญพันธุ์แน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าเราก็เริ่มทำโครงการนี้มาตั้งแต่สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ฮะ
ผ่านไปสี่ปี
สี่ปี สี่ปีแล้วใช่ไหมคะ
ฮะก็เริ่มได้ผล ประมาณหนึ่งปีมันก็กลับมาหาเรา
หนึ่งปีนี่คือตัวมันเท่าเท่า
มันใช่ตัวแบบเท่าที่เราปล่อยไปเมื่อตะกี้นี้ ทุกๆปีกุ้งมันก็จะมากเพิ่มเพิ่มขึ้นมา
และอย่างนี้ค่ะคุณลุงขาถ้าต้องบอกว่ามันเริ่มจากความคิดของลุงยุทธคนเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลุงยุทธปล่อยออกไปแล้วเนี่ยมันได้ผลอะไรดีหรือว่าผลตอบแทนยังไงกลับคืนมาสู่หมู่บ้านของเราบ้าง
ก็ทำให้ชาวบ้านเรามีอาชีพมีงานทำผมก็มีกุ้งขายถ้ากุ้งไม่หมดแม่น้ำผมก็ยังขายกุ้งเรื่อยไป และอีกอย่างตอนนี้ทางแม่น้ำเนี่ยมันจะมีมลพิษทางน้ำเยอะ
น้ำเสียด้วยช่วงนี้
น้ำเสียมากช่วงนี้น้ำเสียด้วย
ค่ะ
เพราะว่ากุ้งนี่ก็จะตายหมดผมก็จะเพิ่มปริมาณลงไปชดใช้ที่ว่ามันตายหรือว่าจับขึ้นมาทานอย่างเงี้ย เราก็จะทดแทนมันเรื่อยไป
พูดง่ายๆว่าจากเดิมที่เคยส่งไปแสนตัวทุกวันนี้ก็ยิ่งปั๊มกว่าเดิมเพราะว่าด้วยน้ำเสียด้วยสภาพกุ้งที่อยู่รอดนี่ก็ไม่ได้มาก
แล้วถ้ากุ้งเราในแม่น้ำนี่ถ้ากุ้งมากชาวบ้านก็มีอาชีพมีงานทำจับกุ้งมาขายผมผมก็ให้ราคาดี
สรุปแล้วคือจริงๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ทำมาเนี่ยหนึ่งเลยจุดประสงค์แรกอยากให้กุ้งเนี่ยอาชีพของประมงในการเลี้ยงกุ้งหรือว่าการหากุ้งยังคงมีอยู่ต่อไปและสองเลยก็คือคนในชุมชนยังมีรายได้จากที่นี่
ฟังแล้วก็นับถือหัวใจของลุงยุทธแกจริงๆนะคะที่คิดเพื่อส่วนรวมคิดเพื่อคนอื่นขนาดนี้ก็ดูสิคะขนาดเพิ่งเจอกับพวกเราได้ไม่นานยังชวนพวกเราอยู่ทานกุ้งที่แกจับมากับมืออีกด้วย และด่านต่อไปที่น้องหญิงจะพาพวกเราไปก็น่าสนใจไม่แพ้ที่ผ่านๆมาเลยค่ะต้องบอกว่าแต่ละสถานที่ของบ้านบางตะบูนคุณภาพเขาคับแก้วจริงๆโดยที่ที่เรากำลังจะเดินทางไปนี้ก็เป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดเพชรบุรีแต่หลายคนไม่เคยรู้ค่ะว่ามีต้นกำเนิดมาจากบ้านบางตะบูนแห่งนี้เรากำลังจะไปค้นหาความจริงกันที่บ้านขนมหวานแม่จิ๋มค่ะ
อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะบ้านขนมหวานแม่จิ๋มค่ะ
นี่เลย
เป็นขนมโบราณของจังหวัดเพชรบุรีเลยค่ะ
บ้านแม่จิ๋ม
ค่ะ
บ้านแม่จิ๋ม
ก็เดี๋ยวเราไปหาแม่จิ๋มกันนะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็แม่จิ๋มนะคะ
คุณแม่คะวันนี้ทำขนมอะไรบ้างคะ
อ๋อวันนี้ป้าทำ เป็กปูนหม้อแกงแล้วก็มีวุ้นหน้านมชั้น นมกล้วย
ค่ะ
คุณแม่คะและเห็นได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยเขามีต้นกำเนิดขนมหวานอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
เป็นมาเป็นไปยังไง
ก็อย่างแม่กิมไลท์อ่ะที่เข้าไปอยู่เพชรบุรีตอนนี้นะ เขาเป็นคนบางตะบูนเมื่อก่อนเขาทำขนมขายอยู่บางตะบูนแรกเริ่มมันนะ
ค่ะ
เมื่อก่อนบางตะบูนเนี่ยจะมีแม่ค้าขายขนมเยอะมากเพราะสมัยก่อนนี่จะเป็น
ค่ะ
คนนะเขาจะไปเก็บรับจ้างเก็บหอยคอกในตามทะเลใช่ป่ะ
ค่ะ
ก็จะมีแม่ค้าขนมอ่ะเขาก็ทำขนมพายเรือไปขายไปดักแบบว่าดักรับคนที่ว่าไปเก็บหอย
อ๋อ
อย่างสมมติว่าไปเก็บหอยกลับมาก็หิวใช่ป่ะก็จะซื้อขนมกลับมากินบ้าน
อันนี้ลูกสาวของคุณแม่ใช่ไหมคะ ทำไมถึงมารับช่วงต่อทำไมถึงมารับช่วงต่อถึงอยากทำขนมเพราะว่าต้องพูดว่าอ่ะเราก็ยังแบบยังถือว่าอยู่ในช่วงที่วัยรุ่นอยู่หลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเอ้ยไปทำงานโรงงานดีกว่าไปทำงานกรุงเทพดีกว่า
ในเมืองก็ได้
ทำไมถึงมารับช่วงต่อคุณแม่คะ
เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็รักการทำขนมอะค่ะแล้วก็ ค่อยๆซึมซับเรียนรู้มาเรื่อยๆ ก็คือทำเป็นหมดทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยเหรอคะ
ก็ทำได้ทองทองหยิบทองหยอดทองหยอดทองปลาย
ทำได้หมด
ปล่อยทำได้ แต่ทีนี้
กราบสวัสดีค่ะแม่สีเรือนนะคะ
แต่ทีนี้ว่า
รู้สึกว่า
ค่ะที่พี่เห็นนี้นะคะก็คือเตาเผาถ่านนะคะ
อ๋อ อันนี้คือเตาเผาถ่านโบราณ
ใช่ค่ะโบราณ
รูปทรงเขาก็จะเป็นเหมือนโอ้ยเราเหมือนอะไรนะ เหมือนอยู่อังกฤษนะ
เหมือน
อารมณ์แบบว่าเตาเผาเคยเห็นไหมที่เวลาให้ความร้อนในบ้านอะไรเงี้ยแต่อันนี้จะเป็นแบบใหญ่หน่อยโตขึ้นมาอีกนิดนึง
อยู่ใน อ๋อ ใช่
อันนี้ก็คือกระบวนการทำเนี่ยค่ะเขาก็จะนี่นำไม้กงกลางนะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือจากป่าก็คือในพื้นที่ป่าบริเวณแบบเป็นที่เป็นพื้นที่ว่าง ก็คือชาวบ้านก็จะเอาต้นกงกลางเนี่ยไปปลูกค่ะ พอมันโตเงี้ยก็ตัดมาส่งลงถ่านก็คือทำเป็นถ่านค่ะ
อ๋อ แปลว่าป่ากงกลางที่นี่ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเอามาทำเป็นถ่านซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้เขาเวลาเขาเผานี่เขาเผากันนานไหมคะ
ก็เผา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ก็เป็นเวลา เจ็ด วันค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน
ใช่ค่ะ
ทั้งวันทั้งคืน
คือต้อง รักษาอุณหภูมินะคะก็คือคอยใส่ฟืนรักษาอุณหภูมิให้คงที่
ใส่ตลอด
ใช่ค่ะ
และไอ้ตัวที่ออกมาเป็นถ่านก็คือไอ้พวกซากของพวกนี้
อ่าพวกไม้พวกนี้ค่ะก็จะมันก็จะไหม้ดำค่ะ ที่ขายนะคะก็คือเราจะมีส่งไปตามจังหวัดต่างๆค่ะ แล้วก็มีใช้ในพื้นที่เองด้วย
อืมสรุปก็เป็นเศรษฐกิจที่สามารถใช้ได้จริงในชุมชน แล้วก็ก่อให้เกิดรายได้ออกไปนอกชุมชนด้วย ก็เป็นเศรษฐกิจหลัก ๆ ของที่นี่ ก็ขึ้นชื่อแหละเพราะว่าหาดูได้ยาก เตาเผาโบราณแบบนี้ในสมัยนี้ก็เริ่มถดถอยแล้วก็หายไป แต่ว่าวันนี้นะคะเราได้ความรู้กันเยอะมากตั้งแต่เช้ามาจนถึงเดี๋ยวนี้ ต้องนี่ยกความดีความชอบให้มัคคุเทศก์น้อยของเรา
ไกด์น้อยของ
ไกด์น้อยๆของเราโดยเฉพาะข้อมูลดีๆกับเตาเผาโบราณแบบนี้ที่ถ้าเกิดเราไม่มาที่บางตะปูนบางตะบูนแห่งนี้
โใช่ อ่ะ
เราก็จะไม่รู้เลยว่ามีเตาเผาแบบนี้ยังเหลืออยู่ในประเทศไทย
จากสถานที่ที่เราได้ค้นพบด้วยความไม่ตั้งใจนะคะ มาตอนนี้กลับกลายเป็นสถานที่ที่จะประทับลงในใจเราสองคนไปอีกนานแสนนาน เป็นสถานที่ที่ได้สอน ได้แสดงให้เห็นว่าไม่ว่าจะผ่านยุคผ่านสมัยไปแค่ไหน การทำลายไม่เคยหลงเหลือคุณค่าใด ๆ การสร้างต่างหากที่จะส่งต่อวิถีชีวิตดีๆ ให้ลูกให้หลานของเราสืบต่อไปค่ะ